อุ้ยช็อตนี้แหละเรียบร้อย
ขยับปุ๊บอื้อหือมาแล้วครับผม
เอาละครับกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมเกมลูกรักเฮ้ย เกมลูกรักนะ อ่ะ รอบนี้นะเราจัดเปิดกันก่อนกันที่ bet สิบนะครับผมวันนี้เราเอาทุนมาที่แปดร้อยบาทนะครับเออก่อนอื่นก่อนใดเลยนะจ๊ะใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะฮะหรือว่าสนใจเข้ากลุ่มที่เดียวกับผมนะครับคอมเมนต์แรกใต้คลิปมาได้เลยนะครับหรือใครที่สนใจนะครับผมโปรโมชั่นที่หลายๆคลิปที่ผมเคยพูดไว้นะครับผมเพียงแค่คุณนะฮะสมัครสมาชิกสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะคุณรับจากผมเพิ่มไปเลยหนึ่งร้อยบาทไม่มีเงื่อนไขอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม มีหลายคนถามมาว่าแล้วถ้าผมสมัครพันสองพันสามพันห้าพันหมื่นหนึ่งเอ้า จัดดิครับผม ให้ได้หมดนะไม่สนนะครับให้หมดไม่สนลูกใครนะครับผมเออ ให้ในหมวดนี้ของนี้กล้วยๆจิ๊บๆนะครับเพียงแค่คุณมาเป็นสมาชิกที่เดียวกับผมเท่านั้นเองนะครับผมนะสิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับก็คือนะเข้ากลุ่มฟรีนะครับผมแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเยอะแยะมากมายนะครับขออนุญาตรายละเอียดนะฮะตามกันต่อในกลุ่มนะครับเอ้ยตามกันต่อในไลน์นะจ๊ะเออเอาละฮะรอบนี้เรามาอยู่ในเกมกันก่อนดีกว่านะครับผม Bakery Bonanza นะครับ ตอนนี้นะบอกเลยนะสำหรับใครที่ติดตามอยู่นะครับผมมันกำลังกลับมาจ่ายนะครับผมแต่ว่าตอนนี้หัวใจหนึ่งได้ไหมล่ะหัวใจหนึ่ง หัวใจหนึ่งเรียบร้อยครับผมรากไปเต็ม เต็มคอรักเต็มข้อล้อเต็มแข้งไม่มาขัวซองนะฮะขาดขัวซองอันเดียวเท่านั้นเองนะครับผมแม่ นะขัวซองนะขอแค่อันเดียวทำไมใจร้ายใจร้ายนะ ใจร้ายจริงๆเลย แต่ถามว่ากลัวที่ไหนใช่ไหมไม่กลัวดิครับผม bet ยี่สิบไปอีกสามสิบหมุนนะฮะ auto turbo นะครับผมรอบนี้ยังไง scatter มาและเปิดมาสามหัวสี่หัวเรียบร้อยครับผม เปิดมาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลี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 ยบด่วนไปเลยนะครับผมเลียบเลียบติดติดอ่างไม่ได้อะไรหรอกนะคิดไม่ออกเว้ยคุณผู้ชมว่าจะพูดอะไรต่อ <laughs> เอาเลยฮะ แนวทางในการเล่นนะฮะในการเดินเดิน bet นะฮะในการ ทุกอย่างครับผมผมมีให้ทุกคนอยู่แล้วนะครับผมเพียงแค่คุณนะฮะคลิกลิงก์เข้ามาที่กลุ่มเอ้ยที่ลิงก์ที่ไลน์แอดได้เลยนะครับผมคอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับผมเอาละฮะ เอาละฮะเข้าฟรีครั้งที่หนึ่งนะฮะในรอบนี้นะครับผมเราอาจจะอยู่เกมนี้กันอีกสักพักใหญ่ๆเลยแหละมั้งไม่รู้เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าลูกเกมมันจ่ายดีหรือเปล่านะครับผมถ้ามันจ่ายดีนะครับผมถ้าคลิปมันยาวไปเราก็จะตัดคลิป <laughs> เราก็จะซอยนะครับเป็นหลาย อี พี อุ้ย อุ้ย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 ช็อตเดียวนะฮะรู้ เรื่องไปเลย นี่มันแค่คูณหกเท่านั้นนะไอ้หนู เอ้ยเออนี่มันแค่คูณหกเท่านั้น อ่ะจังหวะนี้แล้วผมคูณสิบแปดแล้วคูณสิบแปดแล้ววาย คูณสิบแปดแล้ววาย วายยังไงสิ ยังไงสิ ยังไงสิโอ้โหเรียบร้อยครับผมนะ ช็อตเดียวนะฮะ แน่นอนเลยครับผมจ่ายช็อตเดียวไปกดดิครับผมไม่โดนอยู่แล้วนะฮะแหม รู้นะ ฉันรู้นะ แค่นี้พอนะฮะเดี๋ยวเราจะโดนนะฮะ เดี๋ยวเราจะโดนนะหัวใจหนึ่งสอง เว้ยอุ้ยหนึ่งสามแม่งพูดพูดผิด อืม เหลี่ยม โอ้โหเหลี่ยมไม่โดนนะฮะโอ้โหมา มา มาแล้วแก้วตา มาแล้วจ้ะ มาแล้วเหรอจ๊ะ มาแล้วก็ ลุยสิครับผม อึ๊บอื้อหือแม่ นึกว่าจะให้ดอกเลขมาสวยงามพระรามแปด สวยงามไหม อ่ามึงเริ่มไม่น่ารักแล้ว มึงเริ่มไม่น่ารักแล้ว ทำได้ดี ทำได้ไม่ดี <laughs> เฮ้ย พันนอเออ แปลงเป็นอะไรก่อน โอ้โหแปลงเป็นโดนัทก็ยากดิครับ มา ตัวถูกแต่ก็ ก็เอาตัวถูกแต่ก็เอาเปลี่ยนเป็นโดนัทได้ปะล่ะโดนัทยังมีรูอู้อุ้ย โดนัทยังไม่มีรู โดนัทยังไม่มีรู เกมนี้นะฮะจุดเด่นของเขาเลยก็คือเป็นหนึ่งเลยเป็นเกมสะสมคูณนะครับสองเลยนะฮะเป็นเกมที่ถ้าเกิดว่า scatter หล่นมาหนึ่งตัวนะฮะเท่ากับว่ารอบฟรีเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะครับไม่ต้องรอครบสี่ตัวนะฮะแหมเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะในระหว่างหมุนนะขอ scatter นะฮะครั้งละตัวละตัวละตัวนี้อันนี้ก็โอเค happy birthday แล้วนะครับผม เอาละฮะ เอาละฮะไม่เป็นดั่งฝันอีกแล้วนะครับผม แต่ว่าบ่ยั่นนะจ๊ะ เออ ไปก่อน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 เออไปก่อนเปลี่ยนเป็นมากะลองสิ แม่ไม่ชอบขนมหวานนะสิเราอะอืม อืม ยังไงเปลี่ยนเป็นไรโอ้โหขาดตัวเดียว ตัวเดียว ขออีกสักทีได้ไหมล่ะขอฟรีสักทีได้ไหมล่ะขอฟรีโอ้โหมาเลยครับผมห้าตัวเย็ดเป็ด เอาละครับผม เอาละครับจังหวะนี้ จะเรียกเรียกกันได้ว่าจังหวะนรกกันเลยทีเดียวนะสำหรับรอบนี้ เราจะเอายังไงกับมัน เปลี่ยนเป็นสตาร์ทที่คูณสาม มาก่อนเปิดมาสวยสวยหัวใจเต็มระบบไปเต็มระบบไป เต็มระบบไปอือหือมากระลองหนึ่ง มากระลองต้องหนึ่งสามอือหือ มองไม่ทันกันเลยทีเดียวนะฮะ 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 มองไม่ทันกันเลยทีเดียว สิบหมุนว่ายังไง สิบหมุนนี้มีอะไรตื่นเต้นไหมจ๊ะ อือหือไม่มีนะฮะ สิบหมุนนี้มีอะไรตื่นเต้นไหมจ๊ะ มีอะไรตื่นเต้นไหมไม่มีเหรอไม่ให้เหรอ ไม่ให้เหรอ โอ้โหโดนแต่ตัวถูกนะตัวแพงไม่ออกเลยนะตัวแพงไม่ออกเลยนะครับใช้คำว่าไม่ออกมาเลยนะคุณผู้ชม นะคุณผู้ชม คุณผู้ชม ฮัลโหล โอ้โห โดนัทสองอือหือ โอ้โหโดนัทสองทำไมไม่ออกวะเพื่อน เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม มันไม่จ่ายแล้วนะครับ โอเค สวยดิ เอาหน้ากระดานก็ได้เก็บหน้ากระดานก็ได้ในฟรีไม่จ่ายใช่ไหมในฟรีไม่จ่ายใช่ไหมเค้กปอนหนึ่งเค้กปอนหนึ่งมานั่นไงโดนสิโดนไปในฟรีไม่ยอมจ่ายในฟรีไม่ยอมจ่ายนะไม่ยอมจ่ายในฟรีหน้ากระดานก็โดนไปดิครับผมเจ็บเจ็บนะฮะเอาล่ะ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะอันนี้คือโอ้ยเอาอีกแล้วคุณผู้ชมมาตัวอีกแล้วนะครับผมอันนี้คือบอกเลยว่าโมโหนะ อันนี้คือการเล่นแบบโมโหนะนี่โมโหมันเลยนะ พูดเลยนะว่าโมโหจริงๆนะ โอ้โหเข้าฟรีไม่จ่ายเลยอ่ะบ้า บ้าบอ โอ้โหบ้าบอ บ้าเอ้ยบ้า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  กดดิเออ กระตุกจิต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 ขวดสองมาขวดสองมาขวดสองหนึ่งอืมเค้กโดนไปดิเปลี่ยนเป็นหัวใจเปลี่ยนเป็นครัวซองโอ้โห เปลี่ยนเป็นครัวซองพันแปดร้อยสิบสองบาทเปลี่ยนเป็นครัวซองไม่ให้โอ้โหได้ให้สักทีนะเรียบร้อย ให้สักทีแล้วจะเป็นบุญหัวกันเลยทีเดียวเขียวมาเรียบร้อยครับผมเขียวมาอะไรสิหัวใจหนึ่งหัวใจหนึ่งมาสวยๆเปลี่ยนเป็นไรเปลี่ยนเป็นไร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 เปลี่ยนเปลี่ยนแบบนี้คอมโบยังได้ต่อยังได้ต่อได้อีกยังได้อีกมากระลองยังได้อีกยังได้อีกมาฟินมาฟินยังไงเค้กชีสเค้กไม่ให้นะครับผมแต่ว่าดูยอดก่อนนะ เจ็ดพันเก้าร้อยสอง บาทนะโอ้โห เอาละฮะเราทุนหลักร้อยนะฮะเราไปแตะหลักหมื่นได้เพราะว่าเราขึ้นเบ็ดนะครับผม <laughs> เราขึ้น bet นะ เราขึ้น bet นะ เราขึ้น bet นะ นะฮะนะฮะ นะฮะนะฮะ combo ยังต่อครัวสองหนึ่งเรียบร้อย เรียบร้อยเค้กสามเค้กสามมาดิ อะไรต่อโดนัทโดนัทยังมีรู เรียบร้อยอีกห้าพันหกนะครับผม โดนัทยังมีรูเป็นไงล่ะโดนัทยังมีรูโดนไป โดน มันต้องโดนแล้วแหละ มันต้องโดนแล้วแหละคลิปนี้ผมบอกเลยว่าอาจจะมีต่อช็อตสองนะครับผมช็อตสองอาจจะเล่นทุนต่อจากนี้ไปเลยนะครับผมเพื่อที่จะไป bet สูงนะเราจะไป bet สูงกันแล้วนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้น่าจะจบแค่ฟรีนี้เท่านั้นเท่าเท่านั้นเท่านั้นนะจ๊ะผมเหลืออีกสี่หมุนกับคูณหกสิบหกนะแน่จริงก็จัดมาดีคูณร้อยไอ้หนู รู้จักว่ามัฟฟินหนึ่งต้องโดนแล้ว มัฟฟินหนึ่งต้องมาแล้วเพื่อนอือหือ มันบ่ให้อีหยังเลย ปักห้าผัว เฮ้ย โอ้โห เค้กเค้ก เค้กไม่โดนแล้วอิบไออิบไอหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะปีสุดท้ายนะครับผมแต่ว่าดูซิดูซิว่ายอดรวมเกิดอะไรขึ้นยอดรวมหนึ่งหมื่น หกสิบแปดบาทนะครับโอ้โหเอาละฮะคลิปนี้เราไม่ไปต่อแล้วนะผมนะพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะฮะยอดนี้เลยต่อเลยนะฮะแต่เราตัดคลิปก่อนนะครับผมไปเจอกันในคลิปถัดไปเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe นะครับสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเวลาคลิปใหม่มาคุณจะได้ไม่พลาดนะฮะเวลาเวลาผมได้เทคนิคอะไรมาผมจะรีบมาอัดคลิปแล้วก็แชร์กันให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเอาละฮะคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมทวีดาสวัสดีครับผม